สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายสาเหตุที่ทำให้หม้อน้ำรถยนต์ความร้อนขึ้น พร้อมแนวทางแก้ไข สาเหตุที่พบได้บ่อยมีหลายข้อ 1. น้ำหล่อเย็นขาดหรือรั่วทำให้ระบบไม่สามารถระบายความร้อนได้เต็มที่ 2. ฝาหม้อน้ำเสื่อม แรงดันไม่พอ น้ำเดือดง่ายกว่าปกติ 3. พัดลมหม้อน้ำไม่ทำงาน อาจเกิดจากมอเตอร์เสีย ฟิวส์ขาด หรือรีเลย์ชำรุด 4. หม้อน้ำอุดตัน มีตะกรันหรือสนิมขวางการไหลของน้ำ และ 5. เทอร์โมสตัตค้างทำให้ระบบไม่สามารถหมุนเวียนน้ำได้ เมื่อความร้อนขึ้นสูงระหว่างขับ ควรรีบหาที่จอด ดับเครื่องยนต์ทันที ห้ามเปิดฝาหม้อน้ำตอนยังร้อน หลังเครื่องเย็นค่อยเติมน้ำ ตรวจสอบท่อและพัดลม หากพบชำรุดควรซ่อมหรือเปลี่ยน สุดท้าย ควรหมั่นตรวจเช็คระดับน้ำหม้อน้ำเป็นประจำ และเปลี่ยนตามระยะ จะช่วยป้องกันปัญหาความร้อนขึ้นได้